จริงด้วยเต้นเลย อะไรวะน่าเนี่ยมันยิง
มาแล้ว
มาแล้วนี่แรง เรียบร้อยพังแน่ดูจากทรง
เอ๊ะทำไมมันไม่ใส่เกียร์
เรียบร้อย เกียร์พังแล้วรถเกินไม่อยู่แล้วเพื่อน บอก
Bye, have a great time.
ฝรั่งกูไปแล้ว Come on, get in, don't go yet, bro.
เอ้ โย
จอดไหมจอดตรงนี้ไหม
ตรงนี้ก็ได้
ไป Let's go, guys.
เดี๋ยวเรดิโอเรดิโอ
เจอตัวหนึ่งอยู่ในฐานเขียวๆเลย
โอ้นั่งอยู่นู้นเลย
หลับไปแล้วตัวหนึ่ง ไปกันเป็น
Let's go baby.
แถวไปกันแถวไปเป็นแถว แต่มีฝั่งซ้ายแมคเคนซี่นะด้านหน้าเลยกำลังวิ่งขึ้นด้านกำลังขึ้นบ้านทางทิศ023วิ่งอยู่ในป่าผมเห็นแล้ว หลังกำแพงหลังกำแพง เห็นตัวนึง ตายตาย
เฮ้ย ผมโดนตรงไหนวะเนี่ยไม่เห็น
มันใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย ตุนหมดตุนหมดตุนหมดผมโดนผมโดน เพื่อน ต้องถอยก่อนมันยิงระเบิดมันรู้นะ มันรู้คนเรียก air support ลงมาแล้วนะ เดี๋ยวผมกำลังจะเข้าไปนะ
ใครยิงไปย่อง
ก่อนยืนอัดไว้ก่อน
น่าจะตาย
ดันเข้ามาแล้ว
แล้วเพื่อนแม่งอยู่ครับ
เจ๊เจ็ด UK bro, you need help? หลับเลยแอร์ไตลง
จะแตกไอ้เหี้ย
bro ฮอเพื่อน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 
อาปาเช่อาปาเช่ อาปาเช่
แมคเคนซี่ยิงฮอเพื่อนอยู่
ไม่มัน
ใช่จริงด้วยอาปาเช่มา ผมไปอาร์เซนอลก่อน เลเตอร์เบิร์ดมาเลเตอร์เบิร์ดเข้ามาเลเตอร์เบิร์ดเข้ามา
โอ้มาสู้กัน
หลบไว้หลบไว้น่าจะยิงรถถังมันน่าจะยิงรถถัง จริงด้วย โอ้รถถังเราโดนเลยว่ะ
392 เมตร โอ้โหดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
ยิงแล้ว
ดิจิตอล
มัน เอาไปเล็งอะไรวะน่ะ มาเป็นเส้นเลย อะไรวะน่ะอะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นดูเนี่ย
ไม่มีโดน
โอ้ยโอ้ยต้นไม้พังหมด
มาก
โอ้ มาแล้วอ๋อนี่มันยิง
ตาย
ไม้ต้นไม้ล้มหมดแล้ว โห พังหมด
เหี้ยเลย
แม่งถล่มเละเลยอะ
ไอ้ฮอเวน
แสดงว่าที่มันถล่มไม่มีคนนะ
ต้องวิ่งอ้อมมาเนี่ยเวน
เราอ้อมมา
เนี่ยฮอ
อืม
เก็บเลย
สวยสวยมาแล้วนี่มาแล้ว
โอ้แล้วกูโดนอะไรอีก
โอ้
วิทยุหายแล้วครับมันถอนป่าแล้วครับ
ล่วงแล้ว สวย
เร็วมาก
เดี๋ยวเกิดอีกล่าใหม่กัน
เนี่ยผมได้ยินเสียงตะไนอยู่ใกล้ใกล้ใกล้ผมแล้วแต่ผมกำลังไปตามตัวตะไนอยู่
ซาว
เจอตะไนแล้ว ตะไนตายตะไนตาย นี่ผมมาดูเขาที่คนชอบซุ่มมันอยู่ มีครับเห็นไหมทุกคนเห็นอะไรไหม
พี่สลิมทำฐาน เป็น
Bro, what are you doing here, bro?
อะไรเนี่ย
Why are you hiding in the bush, man?
อะไรนะ
เล็ก สตันอันนี้นะ
Yeah, got you.
อ่ะเรดิโอเราหายแล้วเหรอ
I got you.
ใช่ใช่กำลังเอาไปวางใหม่
What?
แต่ที่ลาลันโดน sniper ดักอะไม่รู้แม่งอยู่ตรงไหน
You help me?
Yeah.
How?
I nearly turned and got you.
Bro, I got the gift for you, bro.
Oh yeah?
You see on my hand?
Yeah, boy.
พูดรถโคตรแรงเลย
This one?
บังคับง่ายด้วยเฮ้ย
คือนี่ไงบังคับง่ายผมตันเลยพี่ชิบหายแล้ว
ผมก็สลบแล้วมันจะสะดุดหาอะไรก็ไม่รู้ด้วยเมื่อกี้เนี่ย
Yeah, you want me to do it?
รถมันเป็นบั๊กพี่แต่แมปมัน
Now?
พี่ใหญ่
ในแชท YouTube อะเข้าไปเอาได้เลยฮะ
This is an English server, mate. I don't know what the fuck you're saying, mate.
Okay, bro, I say like I give him this card, bro.
Привет привет
Yeah, suka bread, eh?
Привет
Не понимаю.
Bin yoy to miniat. So we are going to Montic, okay?
Хорошо, хорошо.
What does that mean?
Ah, so you're not Russian.
What?
Pretending.
Yeah, pretending, bro.
I speak some Russian.
Yeah, okay. Also, the white.
Привет
Давай, давай.
сука привет
รายาปาปาเรียเฮ้อ
Babushka. Babushka.
ได้เสียงรถด้านเรา
ได้ยินเสียงเสียงรถเจลที่
โอ้ อย่าเพิ่งลงนะ ผมจะขับเข้าไปใกล้ๆเลย โบสถ์เลยอะ
ไปเลยแม็กนัม
ตัวเตรียมตัว ได้แค่นี้ครับ รถคว่ำแล้วไปเลยไปเลย
เย้
รถคว่ำแล้ว
ไม่
โตโต้ นี่กูพามาต้องมาตายหมดเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยเห็น อยู่ตรงมุมตึกอะเป็น sniper ได้
เดี๋ยวหวัดดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปลุยเลย
ลงเลยใช่ไหมครับ
ลุยเลยครับลุยเลย เพื่อนโดนเพื่อนโดน
นี่ครับ หน้าตึก
หน้าตึกมันเข้ามาแล้วนะครับ
เมื่อกี้ใครยิงปืนเรียกมันวะ
ยิงตัวหนึ่งตัวหนึ่งตายแล้ว
ปาระเบิดมาสองลูกปาระเบิดสองลูกอุ้ย โอ้โหเฮียโดนระเบิด เกิดมาโดนระเบิดเลยสัส
Enemy nearby
ตายแล้วมันตาย
โอเค
เกิด
เกิดเลยเกิด
สวย
มาบวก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 
โอ้โห แล้วรถระเบิดเอ้ยฮอระเบิดใส่ผม
ล่วงมาแล้ว โอเค เพลงได้ไงวะเนี่ย โอเคตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง ได้นะครับ ตายตัวตายตัวตายตัว ดู
JLT
ตรงบ้านมาแล้ว
ซ่อม JLT
มากลับมัน
ตายเลยไปเลย
ตายตายตาย โดน เรียบร้อย กับฉันนั่นเหรอชอบกันนักใช่ไหม ไม่ถึงไลฟ์ไปแล้ว
เรื่อง มาแล้ว
มาแล้วนี่เรา ตายหมด ตายไหมโอ้ตาย
ตายเป็นกระเบือ
โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวไลฟ์นี้ ขอพักก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่อามาคลิปหน้านะครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ไว้ด้วยถ้าเป็นมาใหม่นะเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ armareforger พรุ่งนี้ โอเค see you ทุกคนเจอกันครับบ๊ายบาย